ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่ 38 ข่าวพระธรรมเสนาบดี ด้วยความสำนึกในคุณประโยชน์แห่งอนุศาสนีทางพระพุทธศาสนา พระเจ้ากรุงฉัตราวดีจึงทรงอาราธนาพระสังฆเถระให้เป็นผู้ถวายโอวาทในราชสกุลเป็นประจำ แต่พระเถระได้ถวายพระพรว่า มหาบพิตร ความเป็นผู้ใคร่ธรรมเป็นเหตุให้เจริญแท้ แต่อาตมภาพขอให้เป็นว่า ในการใดมหาบพิตรปรารถนาที่จะสดับธรรม และส่งราชบุรุษไปรับ ในการนั้นอาตมภาพหรือพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งจะเข้าไปสู่พระราชมณเฑียรเพื่อถวายพระธรรมเทศนาตามโอกาส มหาบพิตร ที่อาตมภาพถวายพระพรดังนี้ ก็ด้วยเล็งเห็นเหตุสองประการคือ ในข้อแรกอาตมภาพอาจจาริกไปในตำบลและชนบท เพื่อประโยชน์แก่มหาชนเป็นครั้งคราว หรือในบางโอกาสอาจจาริกไปยังราชธานีอื่นๆ แต่ก็จะได้มอบหมายให้ภิกษุอื่นทำหน้าที่เป็นพระคสังฆเถระแทนในสังฆาราม โดยนัยยะนี้ประโยชน์อันใหญ่ก็จะสำเร็จทั้งแก่มหาบพิตรและแก่มหาชน ในประการที่สอง การเข้าไปสู่พระราชมณเฑียรเป็นประจำนั้น ในบางสมัยมีราชกิจหรือมีเหตุอย่างอื่นที่จะเสด็จมาสดับพระธรรมเทศนามิได้สะดวก ก็อาจทำให้ทรงรู้สึกกังวลในการที่พระสงฆ์จะถวายพระธรรมเทศนา เพราะฉะนั้น เมื่อทรงใช้ราชบุรุษไปนัดหมาย หรือรับพระสงฆ์เข้าไปในพระราชสำนัก ย่อมหมายความว่าทรงว่างจากพระราชภาระอื่นๆแล้ว มีพระราชประสงค์จะทรงพิจารณาตามพระธรรมเทศนานั้นๆ พร้อมอยู่แล้ว มหาบพิตร ข้ออื่นยังมีอีก สมเด็จพระบรมศาสดาทรงปรารภเหตุที่เคยเกิดขึ้นในกรุงสาวัตถี ซึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงอาราธนาพระอานนทเถระเข้าไปแสดงธรรมเป็นประจำในพระราชมณเฑียร บางครั้งมีพระราชกิจส่วนพระองค์บ้าง บางครั้งไม่ทันเตรียมพระองค์บ้าง เกิดความไม่สะดวกขึ้น จึงทรงบัญญัติสิกขาบทให้เข้าไปได้ เฉพาะเมื่อได้นัดหมายกันแล้ว มิใช่เพียงว่าเมื่อตกลงว่าให้เข้าไปเป็นประจำ ก็อาจเข้าไปได้ทุกเวลาตามประสงค์ นอกจากนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นว่า สมณะเพศนี้ไม่ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ต้องการให้คลุกคลีกับราชสกุล ซึ่งในทางโลกถือว่าเป็นที่มีสิริ ทำให้ผู้เข้าใกล้ชื่อว่าเป็นผู้มีเกียรติมีศรี เป็นผู้อันคนทั้งหลายพึงมองดูด้วยความรู้สึกว่าผู้นี้มีความสำคัญ พระราชาจึงโปรดให้เข้าเฝ้าเป็นประจำ ในทางธรรมสมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงโทษสำหรับภิกษุผู้เข้าสู่ราชสกุลเป็นประจำไว้ถึง10ประการ มีความเป็นผู้อาจต้องสงสัยว่าทำความลับให้รั่วไหลบ้าง อาจเป็นที่รังเกียจในเมื่อเผอิญมีพระราชทรัพย์เช่นรัตนะหายบ้าง อาจเป็นที่ระแวงเกี่ยวกับสตรีในพระราชมณเฑียรบ้าง อาจเป็นที่สงสัยว่าเป็นผู้ยุบพระราชาให้ส่งกองทัพไป ให้สั่งกองทัพกลับเป็นต้นบ้าง อาจถูกตำหนิว่าประจบคลุกคลีกับราชสกุลบ้าง การที่ทรงบัญญัติทั้งนี้ไม่ใช่รังเกียจราชสกุล แต่เพื่อความสะดวกแห่งราชสกุลเอง และเพื่อความเหมาะสมของเพศบรรพชิตเป็นประมาณ มหาบพิตร สมเด็จพระศาสดามีพระประสงค์ให้บรรพชิตไม่ติดในสกุล ไม่คลุกคลีด้วยสกุล จึงทรงสั่งสอนไว้ให้ภิกษุทั้งหลายทำตัวเหมือนดวงจันทร์เข้าสู่สกุล ธรรมดาว่าดวงจันทร์ย่อมโคจรไปตามจักรราศีและส่องแสงสว่าง ไม่แวะเวียนติดข้องอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุจึงควรเข้าสู่สกุล โดยปลีกกายออกห่าง ปลีกใจออกห่าง ทำตนเป็นคนใหม่อยู่เนืองนิด ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าสกุลนั้นดีหรือชั่ว หากเพื่อความเหมาะสมแก่สมณะสารูปนั่นเอง มหาบพิตร เมื่อพระองค์ทรงทราบความมุ่งหมายในพระธรรมวินัยของสมเด็จพระบรมศาสดาอย่างนี้ ก็เป็นการดีที่จะได้ทรงทราบว่า ภิกษุทั้งหลายจะต้องมีความเจียมตัวในการติดต่อกับสกุลอยู่เนืองนิด เป็นการปฏิบัติตามแบบแผนอันดีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงวางไว้ บางครั้งพระบรมศาสดาก็ทรงใช้คำว่า อย่าชูงวงเข้าสู่สกุล เพื่อมิให้มีข้อกระทบกระทั่ง อันจะทำให้จิตใจไม่เป็นปกติ เมื่อกษัตริย์แห่งฉัตราวดีได้สดับดังนั้น ก็เพิ่มพระราชศรัทธาปสาทะยิ่งขึ้น จึงทรงอนุวัตตามที่พระสังฆเถระถวายพระพร ในเรื่องการรับอาราธนาเพื่อแสดงธรรมในราชสกุลนั้นทุกประการ กล่าวถึงพระเจ้าสุรเสนะแห่งอโยธยา เมื่อทรงทราบว่าพระราชาแห่งฉัตราวดีได้ปฏิญญาพระองค์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตแล้ว ก็ทรงโสมนัสเป็นที่ยิ่ง เมื่อทรงพิจารณาไปก็ทรงเห็นว่าสัมพันธไมตรีขณะนี้ได้เป็นไปอย่างดีเลิศ แต่ด้วยอาศัยสารานิยธรรมความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ก็มีแต่ความสนิทสนมยิ่งขึ้น บัดนี้กษัตริย์แห่งฉัตราวดี ซึ่งมีฐานะเป็นพระเจ้าอาแห่งกษัตริย์กัมปิละ ประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะอีกเล่า จึงเป็นช่องทางอันประเสริฐที่จะหาทางส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างสามพระนครให้ถึงขนาด อันหนึ่ง เมื่อเสร็จสงครามระหว่างพระเจ้ากรุงกัมปิละองค์ก่อนกับอโยธยา พระองค์ก็เคยส่งทูตถวายเครื่องบรรณาการไปเป็นไมตรีครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าในคราวนี้ได้ส่งทูตไปอีก พร้อมทั้งทูลเชิญเสด็จกษัตริย์ทั้งสอง แห่งกัมปิละและฉัตราวดีมาเยือนอโยธยาด้วย ก็จะเป็นทางให้ได้ปรึกษากัน ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทั้งภายนอกอันเป็นวัตถุและภายในกล่าวคือคุณธรรม อย่างธรรมเสนาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคให้แผ่ไปในทิศนั้นๆ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนยิ่งขึ้น ทรงมีพระราชดำริอย่างนั้นแล้ว ก็ทรงปรึกษากับธนิยะพระราชบิดาเห็นพ้องกันแล้ว จึงให้จัดเครื่องราชบรรณาการแต่งพระราชสารเชิญกษัตริย์ทั้งสองพระนคร เพื่อเสด็จมาสู่อโยธยา โดยให้ทูตสองคณะแยกกันเดินทางไปโดยด่วน ความดีและความชั่วนั้นย่อมเป็นเสมือนเสียงสะท้อนในที่แวดวงด้วยภูเขา พูดถ้อยคำอะไรออกไปเสียงนั้นก็กลับมาอีก สองกษัตริย์ทรงชื่นชมโสมนัสในไมตรีจากพระเจ้าสุรเสนะ จึงตอบพระราชสารรับเชิญเสด็จมาอโยธยาตามกำหนดนัด การเตรียมรับรองพระมหากษัตริย์สองพระนครพร้อมๆกัน เป็นงานใหญ่ แต่เมื่อนึกว่าการลงทุนสร้างสันติด้วยการจัดงานเพียงนี้ ย่อมเทียบกันไม่ได้เลยกับความเสียหายย่อยยับ อันจะพึงเกิดขึ้นจากการสงคราม ก็ทำให้เห็นว่าเป็นการเสียน้อย ซึ่งมีผลส่งไปถึงมหาชนสามแว่นแคว้นอย่างน่าพึงใจ เมื่อถึงวันกำหนดนัด กษัตริย์ทั้งสองพระนคร ซึ่งแยกเดินทางมาแต่ราชธานีแห่งตน ก็มาถึงเขตนอกอโยธยาพร้อมด้วยราชบริพารและขบวนเสด็จอันมโหฬาร พระเจ้าสุรเสนะเสด็จออกไปรับนำเข้ามาพำนักในพระมหานคร ด้วยขบวนแห่ถวายพระเกียรติยศอย่างดียิ่ง อโยธยามหานครซึ่งสมัยหนึ่งเคยร่วงโรย แต่เพียงเวลาไม่กี่ปีที่พระเจ้าสุรเสนะทรงปกครอง ก็ได้มีการแก้ไขตกแต่งให้งดงาม ดังนครในความฝัน มีถนนหนทางสะอาดกว้างใหญ่ มีตรอกซอยอันเรียบร้อยไม่รุงรัง มีสถานอันจัดไว้เป็นประเภทประเภท เป็นย่านร้านค้า เป็นที่อยู่อาศัย เป็นอุทยาน เป็นบ้านพักของคนงาน มีไม้ดอกไม้ผลปลูกไว้สองข้างมักคาร่มรื่น มีคูคลองอันได้ตกแต่งบริเวณไว้อย่างน่าดู มีทางเดินเลียบคูคลอง มีสนามหญ้า มีสะพาน มีน้ำใสไหลเอื่อยมาแต่ภูเขา ผ่านลำธารและคูคลองต่างๆ แล้วไปลงลำน้ำสระยู กองทหารและข้าราชบริพารของทั้งสองพระนครตื่นตาตื่นใจในความงดงามมีระเบียบ และความน่าอยู่น่าพำนักของอโยธยา ในถนนสายต่างๆมีผู้คนไปมาคับคั่ง และคนส่วนมากมีใบหน้าร่าเริงยิ้มแย้ม มีย่านพักเวียนของคนค้าต่างเมือง มีร้านค้าผ้า ร้านค้าเครื่องหอม เครื่องเทศ เครื่องจักสาน เครื่องเหล็ก มีร้านค้าผลไม้และของสด ตลอดจนของใช้เบ็ดเตล็ด รวมทั้งร้านอาหารอันจัดไว้เป็นหมวดหมู่อย่างมีระเบียบ ในยามวิกาลสิ้นแสงตะวัน ก็สว่างด้วยโคมไฟประทีปน้ำมันและคบไต้ มหาชนก็เดินเที่ยวเตร่ไปมาเป็นที่บันเทิงจิต พระมหากษัตริย์แห่งสองพระนครก็เพลิดเพลินในการเสด็จชมความงามความมีระเบียบแห่งอโยธยายิ่งกว่าข้าราชบริพาร ทั้งนี้เพราะข้าราชบริพารทั้งหลายย่อมสนใจเพียงสิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้า ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดไปถึงว่าจะจัดอย่างไรจะสร้างอย่างไร ส่วนพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ผู้กำลังตั้งพระราชหฤทัยจะจัดการในราชธานีของพระองค์ให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้น บางครั้งเพียงทอดพระเนตรการจัดอุทยาน การตกแต่งคูคลอง และปลูกต้นไม้ให้มีระเบียบ ก็เพลิดเพลินและชมอยู่เป็นเวลานาน เพื่อตรัสถามเรื่องราวต่างๆด้วยความสนพระทัย อนึ่ง วิธีการนำน้ำมาจากภูเขาเพื่อมีใช้ในพระมหานครก็เป็นที่พอพระราชหฤทัยเป็นอันมาก พระเจ้าสุรเสนะถวายการปฏิสันถานแด่สองกษัตริย์อย่างดียิ่ง และได้มีโอกาสประชุมปรึกษากันเพื่อทำนุบำรุงบ้านเมืองให้สงบสุข เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น รวมทั้งการประสานสามัคคีร่วมมือกันระหว่างพระนครทั้งสามให้เป็นเสมือนหนึ่งนครแห่งญาติอันสนิท นอกจากนั้นยังได้พิจารณาส่งเสริมความเจริญทางจิตใจแห่งมหาชน ด้วยการเทิดทูนพระพุทธศาสนา มีการเสด็จร่วมกันเพื่อเยี่ยมสังฆารามนอกประตูเมือง และถวายนมัสการพระเถระผู้มาประจำสั่งสอนอยู่ในที่นั้นๆ อันหนึ่ง ได้มีการตกลงกันระหว่างกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ ที่จะอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในเรื่องชักชวนขอร้องและจัดระเบียบให้บุคคลที่ถือกันว่าเป็นทาสและกรรมกรได้มีความผาสุกขึ้นโดยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คือส่งเสริมให้ผู้เป็นนายจ้างจัดงานให้ทำแต่พอควรแก่กำลัง ให้มีหยุดพักและหยุดงานในสมัยอันควร ถ้าจะเลิกการนำคนเป็นทาสได้โดยวิธีไร ก็ควรหาทางทำให้หมดไป นอกจากนั้นควรเคร่งครัดรังเกียจกันเรื่องคนต่างสกุลต่างชั้นวรรณะ เมื่อมีทางผ่อนให้เบาบางลงไปได้ ก็ควรขจัดให้ลดน้อยลง และให้มีเหลือเพียงวรรณะเดียว คือวรรณะมนุษยชาติ และถือหลักธรรมเป็นเครื่องตัดสินคนว่าดีเลว โดยความประพฤติ ยังไม่ทันที่กษัตริย์ทั้งสองจะเดินทางจากไป อโยธยาก็ได้ข่าวอันพึงโศกสลด เป็นข่าวที่พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะเมื่อได้ทราบถึงกับตะลึงด้วยความตกพระทัย นั่นคือข่าวปรินิพพานแห่งพระสารีบุตรเถระเจ้า ผู้ได้ชื่อว่าเป็นแม่ทัพแห่งพระพุทธศาสนา พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะยังทรงรำลึกได้ดีถึงกิริยาอาการอันสำรวมเรียบร้อย วาจาอันละมุนละไม ถ่อมตนไม่ก้าวร้าว ตลอดจนการรู้จักพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งมีน้ำใจเมื่อพ่ายแพ้ในวาทะ ระหว่างที่ได้เห็นการโต้ตอบของท่านกับนางชัมพุปริพาชิกา หรือนัยหนึ่งพระเถรีนามกุณฑลเกสี ผู้ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีไปแล้ว ข่าวนั้นแจ้งด้วยว่าบัดนี้สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จออกจากเชตวนารามไปแล้ว พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะรำลึกถึงพระพุทธโอวาทเมื่อวันไปกราบถวายบังคมลาพระผู้มีพระภาค ซึ่งตรัสว่าอาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้าย เพราะธรรมเสนาของพระองค์ก็แผ่ไปในคามนิคมชนบทราชธานีน้อยใหญ่กว้างขวางแล้ว อายุและวัยของพระองค์ก็ล่วงมาไม่ใช่น้อย เมื่อได้ทรงวางรากฐานแห่งธรรมเสนาลงเป็นปึกแผ่นแล้ว ถ้าทรงล่วงลับไปก็เป็นหน้าที่ของผู้อยู่เบื้องหลัง ที่เห็นชอบร่วมกันในการเผยแผ่ความสงบนี้ จะพึงช่วยกันรับภาระสืบแทนไปโดยลำดับ พระเจ้าสุรเสนะทรงนึกไกลออกไปถึงว่า เมื่อสิ้นพระสารีบุตรเถระเจ้าเช่นนี้ ต่อไปเมื่อสิ้นสมเด็จพระบรมศาสดาด้วย โลกก็จะขาดของมีค่าทางจิตใจอย่างสุดประมาณ มีข่าวประกาศมาจากสังฆารามใหญ่นอกเมืองว่า บัดนี้มีพระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง เดินทางมาจากเชตวนาราม กรุงสาวัตถี เป็นผู้รู้เรื่องปรินิพพานและรู้ประวัติของพระสารีบุตรเถระเจ้าดียิ่ง ท่านจะกล่าวคาถาพรรณนาประวัติและข่าวปรินิพพานของพระธรรมเสนาบดี แม่ทัพธรรมแห่งพระพุทธศาสนาในเวลาตะวันบ่ายของวันรุ่งขึ้น ทางสังฆารามจะได้จัดที่ไว้ให้มหาชนไปสดับโดยทั่วกันเป็นพิเศษ พระเจ้าสุรเสนะทรงเชิญกษัตริย์ทั้งสองพระนครให้เสด็จไปณสังฆารามร่วมกันในวันพรุ่ง ซึ่งธนิยะก็ได้เสด็จไปด้วย ครั้นเวลาบ่ายเงาไม้ทอดยาวจากทิศประจิมไปทางบูรพาและมีลมโชยมาแล้ว พระราชาทั้งสามพระนครพร้อมด้วยมหาชนชาวอโยธยาก็ไปถึงบริเวณสังฆารามเพื่อสดับคาถาแห่งพระเถระผู้มาจากเชตวนาราม ต่างถวายนมัสการแล้วนั่งที่สมควรแก่ตน การเสด็จของพระราชาทั้งสามมีราชบริพารร่วมไปด้วยมิได้กระทำเป็นขบวนประกอบด้วยราชอิสริยยศ ทั้งนี้เป็นพระราชประสงค์ร่วมกันเพื่อทรงเปิดโอกาสให้ชนทั้งหลายได้ไปร่วมสดับฟังโดยสะดวกในโอกาสอันพึงสลดสังเวชนี้ กลับมาติดตามรับฟังกองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ